สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง นำคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ เมื่อรู้ตัวก็ไร้ตน คุณผู้ฟังคะ ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนมากมาย เรามักใช้ชีวิตไปตามกระแส โดยแทบไม่เคยหยุดนิ่งเพื่อตั้งคำถามว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ หรืออะไรคือตัวตนที่แท้จริงของเรา เราถูกหล่อหลอมจากความคาดหวัง สังคม และสิ่งเร้าภายนอก จนบางครั้งหลงลืมไปว่า แก่นแท้ของชีวิตคืออะไร หนังสือเล่มนี้จะพาคุณออกเดินทางสู่การค้นพบครั้งสำคัญ การเดินทางที่ไม่ได้มุ่งไปยังสถานที่ใดภายนอก แต่เป็นการเดินทางเข้าสู่ภายในจิตใจของคุณเอง เพื่อทำความเข้าใจถึงคำว่า การรู้ตัว และค้นพบความหมายอันลึกซึ้งของการไร้ตน คุณอาจกำลังคิดว่า ไร้ตน ฟังดูน่ากลัว หรือหมายถึงการปฏิเสธการมีอยู่ของตัวเองหรือไม่ แท้จริงแล้วตรงกันข้าม การไร้ตนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการหายไป แต่หมายถึงการละวางซึ่งความยึดมั่นในอัตตา หรือตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาอย่างเหนียวแน่น ตัวตนที่มักนำมาซึ่งความทุกข์ ความกังวล และความไม่พึงพอใจ สำหรับผู้สนใจปฏิบัติธรรม นี่คือการสำรวจแก่นแท้ของพุทธธรรม ที่ว่าด้วยความจริงของชีวิตที่เรามักมองข้าม เราจะเรียนรู้ว่าการมีสติรับรู้ในปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงนั้นสำคัญเพียงใด และเมื่อสติผลิบาน ปัญญาจะตามมา และนำพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เมื่อคุณเริ่มต้นการเดินทางของการรู้ตัวอย่างแท้จริง คุณจะค่อยๆพบว่า ตัวตนที่คุณเคยยึดมั่นเริ่มเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงความเบา สงบ และอิสรภาพที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน นี่คือการเดินทางสู่การหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งอัตตา สู่การใช้ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ความเมตตา และปัญญา คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่การค้นพบที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ เราใช้ชีวิตในแต่ละวันราวกับเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมไว้ ตั้งแต่ลืมตาตื่นจนหลับไปอีกครั้ง ไม่ว่าจะเดิน กิน ทำงาน หรือพูดคุย เรามักจะทำมันไปโดยอัตโนมัติ โดยที่จิตใจล่องลอยไปกับความคิดฟุ้งซ่านถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกังวลถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึง แล้วในขณะนั้น อะไรคือสิ่งที่เรากำลังสัมผัสปัจจุบันอย่างแท้จริง การรู้ตัวหรือการมีสติ คือการที่เรานำจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง เป็นการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูด ความคิด หรือความรู้สึก โดยปราศจากการตัดสิน การปรุงแต่ง หรือการแทรกแซงใด ๆ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังดื่มน้ำสักแก้ว คุณเพียงแค่ยกแก้วขึ้น จิบน้ำ รับรู้รสชาติ ความเย็นที่สัมผัสลิ้น สัมผัสของน้ำที่ไหลผ่านลำคอ และความสดชื่นที่เกิดขึ้นโดยไม่มีความคิดอื่นแทรกแซงเลย นั่นคือการรู้ตัว ในทางตรงกันข้าม หากคุณดื่มน้ำไปพร้อมกับคิดถึงเรื่องงานที่ค้างคา หรือวางแผนการเดินทางในวันหยุด รสชาติของน้ำก็เลือนหายไป ความสดชื่นก็ลดลง นั่นคือการดื่มน้ำโดยไม่รู้ตัว และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับกิจกรรมส่วนใหญ่ในชีวิตของเรา คือการฝึกฝนจิต ให้มีความพร้อมที่จะรับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกช่วงขณะของชีวิต ไม่ว่าคุณจะเดิน จะนั่ง จะยืน หรือจะนอน จะทำงานหรือพักผ่อน คุณสามารถนำสติมาใช้ได้เสมอ การตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะนี้แหละ คือประตูบานแรกที่จะเปิดไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงตนหรืออัตตา เรามักจะนึกถึงตัวตนของเราที่จับต้องได้ หรือตัวตนที่เราแสดงออกให้ผู้อื่นเห็นในสังคม ตัวตนนี้ถูกหล่อหลอมจากประสบการณ์ ความทรงจำ ความคิดเห็นของผู้อื่น ความสำเร็จ ความล้มเหลว ตลอดจนความเชื่อที่เรามีเกี่ยวกับตัวเอง เรายึดติดกับตัวตนนี้อย่างเหนียวแน่น เราอยากเป็นคนดี อยากประสบความสำเร็จ อยากได้รับคำชื่นชม อยากเป็นที่ยอมรับ และเมื่อมีสิ่งใดมาสั่นคลอนตัวตนนี้ เราก็รู้สึกไม่พอใจ เป็นทุกข์ หรือแม้กระทั่งโกรธเคือง ความยึดมั่นในตัวตนนี้เองที่เป็นบ่อกเกิดของความทุกข์ต่างๆ นานา เพราะเราพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่ง ให้เป็นไปตามที่เราอยากให้เป็น เพื่อรักษาตัวตนนี้ไว้ การรู้ตัวคือก้าวแรก ที่เราจะเริ่มสังเกตเห็นตัวตนที่เรายึดถือนี้อย่างชัดเจน สังเกตเห็นความคิดที่บอกว่า ฉันเป็นอย่างนั้น หรือฉันต้องเป็นอย่างนี้ สังเกตเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อตัวตนนี้ถูกกระทบ และเมื่อเราเริ่มเห็นมันอย่างชัดเจน เราก็จะเริ่มเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว ตัวตนที่เรายึดติดอยู่นั้น ไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง หรือไม่คงทานถาวรอย่างที่เราคิด ขอความรู้ตัวจงบังเกิดมีแด่ทุกท่าน พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ